เจ้าตาลอร่อยมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพาเด็กๆมา กินจาวตาลถ่ายให้ดูชมพู่โชว์หน่อยโชว์ในถังหน่อย นี่เต็มถังเลย มาเดี๋ยวเรามาผ่า
เฮ้ย
ลอนตาลเดี๋ยวคอยดูนะครับ
ระวังหูเข้าตา
หลบมาทางนี้หน่อยผม ผ่าต้องระวังนะครับ เพราะว่า ตาลลอนตาลแข็ง คนเคยกินเท่านั้นถึงจะผ่าได้ เราต้องฟันให้มันเป็นหัวขาวๆแบบนี้ก่อนเพื่อจะกินมีดลงไป
คันหัว
วางเจ็บแบบนี้ไป ผ่าจนกระทั่งจับผ่าจะเอาตาลได้ ฟันเข้า เจาะให้เนื้อขาวๆเพิ่ม
นั่งดีกว่า
กินคาต้นเลยครับผมกินใต้ต้น นี่ครับจาวตาล เดี๋ยวก่อน นี่จาวตาลใหญ่อย่างนี้เลยครับผม
เอาฟังฉันต้องแหละ
เดี๋ยวจะแค่ให้หลานๆดูนะครับผม
เขาฟังเอาไหน
อันนี้ให้คนถ่ายกล้องเลยครับผม
เอานั่นก็ได้
อันนี้ให้
พูดอะ
ผู้โชว์หน่อยโชว์หน่อยผู้โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
น่ากินมาก
โชว์กล้องหน่อยอร่อยไหมลูกลองกินโชว์หน่อย
อร่อย
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย อร่อยไหม แซ่บเนาะของดีหายาก อย่างนี้แบบนี้เจ้าใหญ่ นี่อย่างนี้เจ้าใหญ่ อันนี้ก็เจ้าใหญ่นะแต่ว่าลูกลอนตาลมันลูกเล็กนะ ลูกเล็กนิดเดียวอย่างเงี้ย
อันเดี๋ยวน่าจะมีจ้ะ เป็นคนนี้มาก
อันนี้เป็นตาลลอนเดียว ตาลทอด
หวานอ่ะ
พอละ ขอบคุณที่รับชมนะครับ